Spy Kids มาแล้ว
เออ อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นของ Netflix ใช่ไหมสำหรับ
ใช่
Spy Kids นะ
เขาใช้ชื่อว่า Spy Kids Armageddon วะ
<laughs>
<laughs>
เอาให้ใหญ่เล่นให้ใหญ่ใช่ไหม
เออ
จริงๆก็น่าสนใจนะ คือโลกของ Spy Kids ใช่ไหมมันก็เฉพาะตัวไม่แน่ใจว่าจะมีทีมนักแสดงชุดเดิมมารับเชิญบ้างหรือเปล่านะ แต่ว่าก็ casting ใหม่ทั้งบทพ่อบทแม่บทเด็กทุกอย่างมาทั้งเซตเลย production อะไรก็แตกต่าง
ผมเข้าใจว่าโอเค อันเดิมมันคงจะเต็มตื้นแหละที่เราจะพูดถึงว่า โอ้โหอื้อหือถ้าใครย้อนกลับไปดู ตอนเด็กมันเสริมสร้างจินตนาการนะ ตอนผมดูตอนเด็กนี่คือแบบ อื้อหือสุดยอดนี่คือหนังที่ ซี จี สุดยอดที่สุดอะไรเงี้ยสำหรับผมนะ แต่ตอนนี้โอเคกลับไปดูอีกมันก็อีกเรื่องหนึ่งละ
เรามองว่าตอนที่เป็นเวอร์ชั่นเดิมนะของโรเบิร์ตโรดริเกซอ่ะเขาตั้งใจให้หนังมันดูเกรดรองนิดนึงอ่ะเหมือนเป็นหนังเกรด บี ในสมัยยุคเขาเด็กๆอ่ะ
เออเออเออ
ตั้งใจเลยนะ
อืม
งาน ซี จี ถ้าย้อนกลับไปดูตรงนี้ที่มันดูแปลกๆอ่ะแต่เรารู้สึกว่าตั้งแต่ดูตอนนั้นเราก็รู้สึกได้นะว่าเหมือนความตั้งใจแล้วก็ลูกเล่นต่างๆงานภาพต่างๆมันก็เลยออกเป็นแนวนั้นไปอะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งพอเวอร์ชั่นใหม่ที่จะลง Netflix เนี่ยด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันเนี้ยไอ้คำว่างานเทคนิคที่มันดูแปลกๆก็อาจจะไม่ได้ชัดเจนเหมือนตอนต้นฉบับก็ได้อะไรเงี้ยซึ่งเท่ากับว่ามันดูดีขึ้นน่ะ
อืม คิดถึงกันมานาน
<laughs>
มาละ รอไปดูแล้วกัน
เราคิดว่าเขาน่าจะเก็บกิมมิคลูกเล่น
อ่าฮะ
แนวทางอ่ะของความเป็นต้นฉบับไว้บ้างแล้วนะเพราะว่ามันคือเสน่ห์ของ Spy Kids ไปแล้วไม่ว่าจะถูกใจคนมากน้อยแค่ไหนแต่มันคือเสน่ห์ที่ถ้าเปลี่ยนก็ไม่ใช่ Spy Kids อ่ะ
อ่า
นักแสดงก็น่าสนใจนะมีแซคคารีรีวายใช่ไหมแล้วก็จีน่าโรดริเกรส work work มากนักแสดงแบบเข้าท่ามาก
อีกอย่างคือว่าเราไม่ค่อยเห็นหนังที่ออกมาเสิร์ฟเด็กแบบ Spy Kids เงี้ยมันแต่ก่อนอะแล้วเราดูแล้วมันแบบไม่คิดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เด็กเขาดูอะไรที่มันซีเรียสขึ้นไงเราก็ไม่แน่ใจว่าโอเคไอ้แบบนี้เนี่ยจะยัง work อยู่แค่ไหนนะแต่จริงๆแล้ว Netflix อะมีโปรเจกต์แบบเนี้ยเยอะนะหนังเด็กเงี้ยแต่ว่าคือเราไม่ค่อยรู้บ้านเราก็ไม่ได้โปรโมทด้วยจริงๆ Netflix มีโปรเจกต์แบบนี้เยอะแต่ว่าเออการหยิบ Spy Kids ไอเราเองอะเราตื่นเต้นอยู่แล้วเพราะเป็นโปรเจกต์เราชอบไงตอนเด็กๆไงแต่ว่าอันเนี้ยจากที่ดูอะค่อนข้างแล้วกันนะทุกอย่างดูดีกว่าเดิมหมดอยู่ที่ว่าเออเราจะยังชอบมันอยู่ไหมนี่แหละ
ถ้าคนดูซื้อไอเดียว่าเด็กจะเป็นสายลับอ่ะมันก็สามารถจะ enjoy กับหนังได้นะอย่างตอนที่หนังภาคแรกอ่ะมันคือเหมือนเอาไอเดียเนี้ยมาท้าทายคนดูอ่ะ
อ่า
ว่าถ้าเด็กจะเป็นสายลับอ่ะจะเป็นยังไง
เพราะยุคนั้นเรายังอยู่ในหนังสายลับกันอยู่นะช่วงยุคนั้นนะ
ก็เยอะอยู่ช่วง
เออ
อ่ะเจมส์บอนด์ก็กำลังขยันขันแข็งกันอยู่ช่วงนั้น
Mission ก็ยังทำอยู่เลยตอนนั้นอ่ะ
Mission ก็มีอ่า
เออ
Bourne Identity ก็ใช่
เออ Bourne Identity ใช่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 
แล้วมันก็เลยท้าทายคนดูว่า อ้าว ถ้าเด็กล่ะ เด็กเป็นสายลับจะเป็นยังไง
เออ
แต่ว่าอย่างตอนภาคแรกอ่ะ มันจะเป็นโลกของผู้ใหญ่อยู่
อืม
ที่เด็กไปผจญภัยในโลกของผู้ใหญ่ มันก็อาจจะแปลกๆนิดนึง
อืม
ดูเป็น comedy นิดนึง
อ่า
ความจริงจังอาจจะไม่เท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วเรายังมองว่าตอนที่เป็นภาคสาม
ที่เป็น Game Over
ใช่ มันเป็นโลกที่เออ มันเหมาะกับตัวละครเด็กแล้วล่ะ เนื้อเรื่องที่มันเหมาะสมกับวัยของตัวละครน่ะ ซึ่งเราคิดว่านะ น่าจะเล่นแนวนั้นมากขึ้นแล้วกัน มันจะได้ชัดเจนว่าไม่ใช่เด็กไปผจญภัยในโลกของผู้ใหญ่ แต่เป็นโลกของเด็กที่ผู้ใหญ่ไม่เข้าใจ ก็เลยต้องส่งสายลับที่เป็นเด็กเนี่ยเข้าไปทำงาน ให้เหมาะกับงานน่ะ
ลองดูลองดูว่าเวอร์ชันนี้นะของ Netflix นะผมกลับไปดูอ่ะผมขำไม่ตรงแบบตอนเด็กเราชอบไปได้ไงวะคือจูนี่คอเทสอย่างเงี้ยมันคุยกับประธานาธิบดีมันเอาตีนขึ้นบนโต๊ะแล้ว
<laughs>
ผมวางมือไปแล้วท่านประธานาธิบดี
มันคือเป็นมุกที่เด็กเข้าไปอยู่ในโลกของผู้ใหญ่ไง มันก็เลย
เออคือแบบว่าผมเออจะจักรจี้อ่ะคือแบบว่าประธานาธิบดีต้องมาง้ออ่ะประธานาธิบดีต้องสายตรงเข้ามาหามันที่บ้านอ่ะโอ้โห
จั๊กจี้นิดนึงถ้าดูยุคนี้ ประธานาธิบดีจอร์จคลูนี่นะ
เออจอร์จคนนี้
<laughs> ยังอยากให้มีนะ พวกรับเชิญทั้งหลายอ่ะสมทบที่
อ๋อเออเนาะนักแสดงที่คุณคุณน่ะนะ
ใช่ใช่แล้วแบบ แล้วในฐานะที่โรเบิร์ตเดอะเกรททำเองด้วยนะ connection เขาอ่ะนะ กลับมาได้นะเออ
เออเออนอกจากวันนั้นถึงวันนี้อะนะ
น่าลุ้นนะ พวกอะไรนะ แดนนี่เทอร์โจเงี้ย ขาประจำ เออ ขา
เออ
ไม่แน่ใจว่าเขาจะเชื่อมโยงหรือเปล่านะ หรือว่าจะเล่าเป็นเฉพาะตัวไปเลย หรือว่าไม่ได้ปฏิเสธว่าตัวหนังเคยมีอยู่ แล้วก็มาต่อยอดหรืออะไรเงี้ย ก็น่าสนใจว่าเขาจะเลือกเล่ายังไงนะ
อ่า จากที่ดูยังเป็น โอ เอส เอส ยังเป็นหน่วยงานเดิมแต่ว่าโอเคอาจจะเปลี่ยนครอบครัวอะไรอย่างนี้ไปก็ว่ากันไป
อืม อ่า ไอเดียนี้เราว่าเข้าท่าสมมติว่ายังเป็นหน่วยงานเดิมแล้วเปลี่ยนครอบครัว มันหมายถึงว่าทีมเดิมยังอยู่
อ่า
ไม่ใช่รีเมคไง
อ่า
ไม่ใช่ครอบครัวคอเตสแล้วอะแต่เป็นครอบครัวใหม่ก็ว่ากันไป
เออนะ
แล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าดัง คุณจะไปดึงครอบครัวเดิมกลับมา เรายิ่งยินดีเลย จะได้เห็นภารกิจอะไรก็ว่ากันไป รวมทีมอะไรก็ว่ากันไป สนุกสนุกกันนะ อืม
เออ